สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้มานำเสนอหัวข้อน่ารักน่ารักในมุมหนึ่งของกระแตนะคะ วันนี้กระแตกำลังไลฟ์สดอยู่ดีๆนะคะทำคลิปว่านักข่าวมาสัมภาษณ์ตาชาญ พูดไปหัวเราะไป ทำนองว่านักข่าวมาถามความคืบหน้าแล้วทุกคนก็ยังรอข่าวอยู่นะคะ เราลองมาฟังบางช่วงบางตอนนะคะ ของเสียงกระแตว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่จะมาฟังเสียงกระแตนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราให้ครบทุกช่องเลยค่ะ แล้วเรากำลังจะโต เรากำลังจะโต เราจะก้าวไปด้วยกันค่ะ กลุ่มเรากำลังจะโตเพื่อสร้างสรรค์ เนื้อหาสาระเรื่องราวดีๆ มาสู่ท่านผู้ชมนะคะ ขอเชิญรับฟังเสียงกระแตผู้แพ้ทางลุงพลค่ะ
อันนี้มีนักข่าวช่
ก็ไม่รู้แล้ว แต่ว่าคุยกับตาคุยอยู่
อง 8 นะครับ มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีความคืบหน้าทางคดี
ไม่รู้ว่าเขาจะคุยกันด้วยหรือเปล่า
ของ
ใช่ก็ไปถามดู
คดีของ เด็กที่หายไปนะครับ
ก็ไม่รู้มีใครคนหนึ่งมาคุยกับเขาอยู่
คดีมีความคืบหน้าไปยังไงนะครับ
ตาจำอะไรไม่ได้
เออไปซับมาโลด ถ้าค่อยน่ะไม่ได้กิน
ก็ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า คดีก็จะห้วนเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
เจออาจารย์วันนี้เจอ เราทางสบายแล้วไปแล้วลุมข้าดิลุม
แต่ก็เก็บบรรยากาศนะครับนี่นักข่าวจากช่อง8วันนี้มีช่อง8ช่องวันนะครับที่เห็นตอนเช้า นะครับ เมื่อมีนักข่าวลงมาเราที่เป็นชาวบ้านก็ คิดว่าน่าจะมีประเด็นอะไรนะครับ หลายๆอย่างที่มีความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ยังมีงอก
ตอนนี้ยายก็ รอนะครับ เดือนหน้าว่าจะมี หมายจับนะครับผมตอนนี้ก็มีเสียงซาวนะครับเข้ามานะครับ เสียงซาวตอนนี้ก็เป็นเสียงซาวจากแมงวันนะครับผม ครับผม
โทรศัพท์เป็นอะไรที่ไม่ใช่ทำยูทูบแต่เป็นทำข่าว ต้องอ่านข่าวตรงนี้ ส่งข่าวตรงนี้
ครับผมอันนี้ก็มีนักข่าวช่องดังนะครับผมตอนนี้ช่องน้าต่ายนี่ฮิตฮอตมากเลยนะครับผม ก็มีรถทัวร์เครื่องบินอพอลโล 11 นะครับ ไปลงนะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยนะครับผม ครับผม ก็
คือโตนหานกันดอก
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็น YouTube เต็มตัวนะครับผม ช่วงกลางวันก็
บางทีก็ขึ้น
เป็น YouTube นะครับ ตอนเย็นก็ไปเวียนเทียนอยู่แถวต้นยางนะครับผม ก็ยังไปกรีดยางเหมือนเดิมนะครับผม
ฝนตกก็จะไปเวียนเทียน
ครับ แจ็คเสียเงินไปเก็บไปใส่นะครับผม เอาไปฝากไว้น้ำธกสครับผม ใส่หนีใส่ดอกใส่ต้นใส่หาก คนที่ขับรถไปมาเขาก็จะงงๆนะครับ ว่าบ้านนี้ <laughs> บ้านอย่างนอกบ้านนี้ <laughs> บ้านกกอกนะครับ
บ้านยูทูบเบอร์หมู่บ้าน เตอร์ไฟฟ้า
นาแต่
มาลงที่บ้านกกอกนี่แหละ
ก็ คิดว่าเดือนหน้านี่นะ ดูแล้วคงได้ลุ้นนะครับ คงได้ลุ้นนะ ก็นั่งลุ้นกับ ทางญาติๆนะครับ
โอเค ไปแล้วพ่อสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะลองแวะไปหาลุงพล
ครับครับครับ
<laughs> ตลกมากเลยค่ะท่านผู้ชม พอได้ยินเสียงลุงพลปุ๊บ กระแตตัดจบคลิปณบัดนาวเลยค่ะ ไม่ถ่ายต่อค่ะ จบขึ้นไปด้วนๆดื้อๆเลย ไม่สวัสดีไม่ลาท่านผู้ชมเลยค่ะ ดูสิเนี่ยเขาไปทางกันจริงเขาได้ยินชื่อกันไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใด อยากถามกระแตเหมือนกันค่ะว่าได้ยินชื่อลุงพลแล้วมันสะดุ้งสะเทือนหรือว่าอย่างไร หรือว่าหนาวหนาวร้อนร้อนยังไงแน่นะคะท่านผู้ชม หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ เราจะปิดกันด้วยเพลงเพราะๆของเชฟยันเหมือนเดิมค่ะ ถึงจะฟังไม่จบก็ฟังเป็นน้ำจิ้มก็พอนะคะ เพราะถ้าหากฟังจบก็จะยาวเกินไปค่ะ คลิปก็จะยาวแล้วคนก็จะเบื่อนะคะ ไม่อยากให้คุณพี่ FC มาเบื่อช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ ฟังกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอโทษที่พาลำบากพาเจ้าทุกอย่างเท่าที่ผ่านมา บางครั้งมันก็เมื่อยล้า ที่เราก้าวเดินเผชิญร่วมกัน อาจจะไม่พอกิน มีหนี้สิน เข้ามากดดัน ถ้าหากว่าบ่ฮักกัน ก็คงจะเดินหันหลังจากไป ขอบใจที่บ่ทิ้งขว้าง ยืนสู้เคียงข้างบอกเคย